สวัสดีครับผม สวัสดีเช้าวันจันทร์ ที่สิบ สี่ นะครับ ก็รับอีกหนึ่งคัน Honda ซี อาร์ วี ตัวแรกครับผมก็มาด้วยการแอร์ไม่เย็น แล้วก็หม้อน้ำรั่วนะครับตอนนี้ก็ได้ถอดมาแล้ว แต่เช็คเบื้องต้นก็คือคอมแอร์ล็อกไปเลยครับผม น้ำยามีแต่คอมไม่ทำงานมีกลิ่นไหม้นะ นี่เลยชุด ขัดคอมแอร์มันล็อกไปแล้ว เนี่ยคอมแอร์ล็อกเลย หมุนไม่ไปนะหน้าคัด อ่ะ เนี่ยหมุนติดติดเนี่ย อืม หมุนติดเลยนะ เนี่ย ก็สาเหตุ ก็น่าจะน้ำมันคอมหรือว่าละ ก็ปืนข้างในแตกนะตอนนี้ก็ไปสั่งคอมมาอยู่ แล้วก็หม้อน้ำหม้อน้ำมาแล้วครับใหม่ อันนี้ของเดิม ซ่อมไม่ได้นะโอ้หมดแล้ว อ่ะทีแรกก็จะไปซ่อมร้านหม้อน้ำบอกว่าเปลี่ยนใหม่ แล้วก็เปลี่ยนแผงแอร์ ไดเออร์รออะไร นะครับ ตอนนี้ใส่เลยของสัก ใส่เลย โอเคแล้วก็จะล้างระบบให้ใหม่นะครับ ข้างในก็ไม่ดำนะแต่ก็จะล้าง เป่าล้างระบบเผื่อมีเศษเหล็กหรืออลูมิเนียมเข้าไปข้างในเพราะคอมล็อก นะครับนะพวกท่อ ถอดออกมาแล้ว นะท่อแอร์ ท่อพวกนี้ล้างให้หมดนะครับ ไม่งั้นไม่จบ กับปัญหาแอร์ต้องข้างในระบบต้องสะอาด นะครับโอเคเดี๋ยวผมไปจัดการล้างให้ นะแล้วก็รอคอมแอร์ ช่างมอสวิ่งไปเอาคอมแอร์อยู่ วีโก้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย กับไฟโชว์ นะครับไฟรูปแบตเตอรี่โชว์ นี่ จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว ครับ นี่ครับแผงใหม่ มาแล้วนะครับตอนนี้เป็นงานเทียบแล้วก็ไดเออร์ นะแล้วก็คอมแอร์ก็มาแล้ว คอมแอร์เป็นใหม่ บิวครับ ของเก่าอยู่นี่ครับ ของเก่าอยู่นี่ ล็อก แล้วก็ล้างระบบให้เรียบร้อย นะครับ นี่ก็ไดเออร์เดิม ก็สภาพ น้ำมันแฉะเลย ล้างท่อให้ใหม่แล้ว ล้างทั้งข้างนอกข้างใน ขาวเลยครับ ข้างในขาว นะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับไปลองมาเมื่อกี้ กับ ซี อาร์ วี ก็มีเปลี่ยนคอมแอร์ อ่ะตอนนี้ก็ล้างให้ ล้างท่อเลยแล้วก็หม้อน้ำ ครับแล้วก็เติมหล่อเย็น อืม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแอร์เย็นฉ่ำดูน้ำเกาะท่อแล้วครับ แอร์ตัดปกตินะครับ มาดูข้างในกัน แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะได้เช็คลูกปืนล้อด้วย อ่าโอ้เย็นหนาวเลยครับ อืม แอร์เย็นแล้ว ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเอาไปส่งลูกค้าครับ ลูกค้าให้เราไปส่งนะ โอเค เรียบร้อยครับผมกับงานแอร์กับหม้อน้ำ ครับ หม้อน้ำก็เป็นทองเหลืองนะครับ นี่รอยเก่าที่เราเปลี่ยนออกก็จะมีมอเตอร์ด้วยนะครับเพิ่มมอเตอร์พัดลมก็คือ ไม่รู้ตูดดูดไปไหนนะครับ เออ อ่า เนี่ยตูดโยกไปละ อ่าก็เปลี่ยนมาอีก โอ้โห แล้วก็ใช้ไดเออร์พวกไดเออร์คอมเบีย อ่าเนี่ย ก็จบงานครับผม อันนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อู่วิภาวดีออโต้ด้วยนะครับผมก็สวัสดีครับ